สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้เราอยากกินเป็นซี่โครงหมูอบมันฝรั่งค่ะเพื่อนๆอบแบบไทยๆเลยแล้วก็แบบไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการ อบเขาให้มีความแบบเปื่อยหน่อย แต่ว่าวิธีการทำมันง่ายมากแล้วก็อร่อยดีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบนะคะก็จะมีเป็นซี่โครงหมูค่ะ มีมันฝรั่ง มีเห็ดหอม แล้วก็อันนี้เป็นสามเกลอสำเร็จรูปนะคะ ก็อันนี้เราใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ ถ้าใครไม่มีแบบสำเร็จรูปก็รากผักชีสักรากกระเทียมสักสามกลีบ แล้วก็พริกไทยเม็ดสัก ครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาโขลกรวมกันก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วนอกจากนี้ก็จะยังมีพวกเครื่องปรุงรส ซึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยไปปรุงให้เพื่อนๆดูตอนที่ทำไปด้วยนะคะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้เพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงรสที่เราจะใส่ในตัวหมูอบมันฝรั่งของเรากันก่อนนะ ตัว เครื่องปรุงเนี่ยมันก็แล้วแต่เราว่าเราจะปรุงอะไรแบบไหนนะคะ ส่วนตัวถ้าเราอยากให้ตัวน้ำที่อยู่ในหมูเนี่ยมันมีความเข้มข้นแบบมีความข้นๆหนืดๆนิดนึงเราก็จะใส่ซอสหอยให้มันเยอะหน่อยนะคะ แต่ใครชอบน้ำใสๆอ่ะซุปใสๆก็ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ไอ้พวกเครื่องปรุงพวกนี้นะมันแล้วแต่เราด้วยนะคะเราอยากปรุงอะไรเท่าไหร่อยากใส่อะไรแบบไหนแล้วแต่เราเลยแต่ละคนอ่ะชอบรสชาติที่มันแบบต่างกันอยู่แล้วอะแล้วก็ ความหวานความเค็มอะไรเงี้ยเราปรับเราเพิ่มได้นะคะ อย่างเราวันนี้ก็จะใส่ซอสหอยประมาณสี่ช้อนอ๋อแต่จริงๆเรากำหนดให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าวัตถุดิบของเราแต่ละอย่างอัตราส่วนไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะก็เอาเป็นว่าไม่กำหนดให้ดีกว่าก็บอกว่าใส่อะไรบ้างนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่ซอสหอยแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปลานิดนึงด้วยนะเพิ่มความหอมแต่บางคนไม่ชอบกลิ่นก็ไม่ต้องใส่ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างไว้นะคะก็คนๆนิดหน่อยให้เขาพอเข้ากันนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็มาตั้งกระทะด้วยไฟ อ่อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ผัดจนเขาหอมนะคะเพื่อนๆจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ซี่โครงของเราลงไปเลย ผัดจนตัวซี่โครงเนี่ยเขาเริ่มมีความสุกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสที่เรา เตรียมเอาไว้ตอนแรกเนี่ยนะคะลงไป อย่างที่บอกว่าชอบรสชาติแบบไหนปรุงแบบนั้นได้เลยนะคะ เราผัดจนพวกเครื่องปรุงรสเนี่ยนะเขาเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ มันฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ ถ้าหากว่ามันสุกเกินนะคะ หลังจากที่ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปกะให้ ท่วมซี่โครงนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆเรากะเอาแค่ท่วมตัวซี่โครงของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อ ต้องใช้เวลาต้มไปเรื่อยอบไปเรื่อยนะคะ จนกว่าซี่โครงของเราเนี่ยจะเปื่อยนะ ตอนนี้นะคะน้ำซุปของเราก็แบบว่ามีความเดือดนะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็จะปรับไฟของเราให้เป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ ปิดฝา อบแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าน้ำเนี่ยมันจะค่อยๆงวดลงงวดลงนะคะ ให้ได้สักครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่มันฝรั่งลงไปทีหลังนะ อันนี้ก็ปิดฝาอบแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ ปิดฝาตั้งไฟมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ตัวซี่โครงของเราเนี่ยก็จะมีความเริ่มเปื่อยแบบนี้นะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เปื่อยที่สุดนะ ยังเปื่อยได้มากกว่านี้อีกนะ แล้วน้ำเนี่ยก็มีความงวดลง ทีนี้นะคะ เราก็จะใส่มันฝรั่งที่เราหั่นเอาไว้ลงไป แล้วก็ คนเขานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าหากว่ารู้สึกว่าน้ำมันแห้งมากเกินไปเนี่ย เราก็เติมเพิ่มเข้าไปได้อีกนะ แบบหมูยังไม่เปื่อยเลย แต่น้ำแห้งแล้วเราก็เติมได้นะคะ อันนี้นะคะ พอเราเขาให้ตัวมันเนี่ยเขา กระจายตัวดีแบบนี้นะคะ เราก็จะปิดฝาอบต่อค่ะเพื่อนๆ จนกว่ามันจะสุกน้ำจะงวดตามที่เราต้องการ แล้วก็ซี่โครงจะเปื่อย อย่างที่บอกถ้าหากว่าซี่โครงยังไม่เปื่อยแต่น้ำงวดแล้วก็เติมเข้าไปได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราใส่มันแล้วก็ เอ่อปิดฝาอบจนมันฝรั่งของเราสุกแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเปิดฝาละ แล้วก็ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเนี่ย มันจะงวดตามที่เราต้องการ บางคนอยากได้น้ำนิดเดียวแห้งๆนะคะ หรือว่าบางคน ขนาดนี้ก็กำลังดีแล้วอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรานะ ตอนนี้มันมันสุกแล้ว อย่าคนเยอะ เดี๋ยวมันมันจะเละนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราตั้งไฟต่ออีกนิดนึงให้น้ำมันมีความน้อยลงกว่านี้อีก แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาไปชิมรสชาติแล้วก็จัดเสิร์ฟกันค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็รู้สึกว่ามันพอแล้วนะคะเพื่อนๆ เหลือน้ำเอาไว้ราดข้าวกินเนี่ยมันเข้ากันดีมากๆเลย ก็เป็นอันว่าใช้ได้ชิมรสชาติว่าขาดอะไร ถ้าขาดอะไรเราก็ปรุงเพิ่มได้นะ ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของซี่โครงหมูอบมันฝรั่งของเราในวันนี้นะคะ อร่อยทำง่ายเพื่อนๆ ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะ ได้ซี่โครงเปื่อยๆกับมันแบบ นุ่มๆ แล้วก็มีความหอมกลิ่นของสามเกลอนะคะ ทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีแล้วก็ละมุนมากๆเลย ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ